เรามาเริ่มกันที่วัตถุดิบและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำเค้กครั้งนี้นะคะ ภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า ingredients and kitchen equipment วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ salt เกลือ baking powder ผงฟู lime juice น้ำมะนาว cocoa powder ผงโกโก้ plain flour แป้งอเนกประสงค์ chocolate ช็อกโกแลต sugar น้ำตาล honey น้ำผึ้ง mixing bowl อ่างผสมนะคะ จริงๆ ถ้าใครมีอ่างที่เป็นสแตนเลสแนะนำให้ใช้แบบนั้นนะคะ จะได้ทำง่ายกว่ามากๆ <laughs> flour sifter กระชอนร่อนแป้ง whisk ตะกร้อมือ measuring cups ถ้วยตวง measuring spoons ช้อนตวง Cooker หม้อหุงข้าว เมื่อทุกคนเตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์พร้อมแล้ว เริ่มทำกันได้เลยจากคลิปที่อ้างอิงนี้นะคะ ยืนยันว่าทำตามคลิปนี้แล้วทำได้จริงๆ ดังนั้นคลิปนี้จะไม่ได้สอนทำเค้กค่ะ แต่จะให้ดูความลำบาก เอ้ย ความสำเร็จจากการทำเค้กหม้อหุงข้าวตามคลิปดังกล่าวกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ